คลิปนี้พาทุกคนนั่งรถบัสกรุงเทพไปนครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาว รู้หรือเปล่ามีรถบัสตรงเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศการเดินทางพร้อมบอกข้อมูลที่จำเป็นนะครับ เกี่ยวกับการเดินทางนะเผื่อใครจะไปเที่ยวตาม พอไปถึงนครหลวงเวียงจันทน์แล้วเราก็มีเวลาเที่ยวเต็มๆ1วันครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเที่ยวที่ไหนได้บ้างนะครับ ก่อนที่จะเดินทางต่อโดยรถไฟไปที่ประเทศจีนครับ สวัสดีครับเอ็มครับ
สวัสดีค่ะฝนค่ะ
คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปไหนครับ
เราจะไปปลายทางที่เวียงจันทน์ก่อนค่ะ
ไปเวียงจันทน์แต่ปลายทางจริงๆของคลิปนี้คืออยู่ที่
คุนหมิงค่ะ
คุนหมิงแล้วก็ไปต่อแชงกรีล่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็คือจะเป็นการเดินทางจากกรุงเทพไปเวียงจันทน์ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยจากกรุงเทพไปเวียงจันทน์จะมีรถบัสนะครับ ทุกคนวิ่งทุกวันเลยรอบ2 ทุ่มนะครับ แล้วก็จะไปเวียงจันทน์ประมาณ7 โมงเช้าโดยประมาณแล้วก็จะมีแวะพักกลางทางที่โคราชด้วยนะครับ
7 โมงเช้า
ก็คือจะเป็นจุดแวะให้เข้าห้องน้ำกินข้าวอะไรเงี้ยเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะไปถ่ายบรรยากาศการเดินทางให้ดูกันนะว่าแบบรถเป็นยังไง ซึ่งเราอยู่โคราชอยู่บุรีรัมย์แถวนี้กันอยู่แล้ว
โคราชอยู่แล้ว ค่ะ
เราก็เลยมาดักรอขึ้นกลางทางเลย แต่จ่ายราคาเต็มนะครับทุกคนไม่มีแบบ
ไม่ใช่ว่ากระจายครึ่งราคานะ
ไม่มีแบบขึ้นกลางทางแล้วจ่ายครึ่งราคาไม่มี อันนี้คือเขาก็จะคิดราคาตั้งแต่กรุงเทพมาเลยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาต้องล็อกที่นั่งไว้ให้เรานะสำหรับเรื่องการซื้อตั๋วนะครับ เราสามารถซื้อตั๋วได้เองผ่านเว็บของบขส.ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ซึ่งหากใครจะขึ้นที่กรุงเทพเนี่ยก็สามารถเลือกต้นทางเป็นกรุงเทพกรุงเทพแล้วก็ปลายทางเป็นเวียงจันทน์สปป.ลาวได้เลยครับ ส่วนใครจะขึ้นที่โคราชเนี่ยสามารถเลือกต้นทางเป็นนครราชสีมาแล้วก็นครราชสีมา044ที่มีเบอร์โทรต่อท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นขึ้นที่บขส.ใหม่โคราชครับ ราคารถเนี่ยก็จะราคาเดียวกันเลยไม่ว่าจะขึ้นที่ไหนนะครับ เพราะว่าเขาต้องล็อกที่นั่งให้เราจนถึงปลายทางครับ หรือใครจะไปซื้อที่หน้าเคาน์เตอร์ก็ได้นะครับ ถ้าที่กรุงเทพเนี่ยสามารถซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ที่หมอชิต2นะครับ อยู่ชั้น2สายภาคอีสานครับ และสำหรับที่โคราชนะครับ ก็สามารถไปซื้อได้ที่บขส.ใหม่เช่นกันจะมีเคาน์เตอร์บริษัทขนส่ง999จำกัดที่จะเขียนป้ายว่าจำหน่ายตั๋วระหว่างประเทศนะครับ สามารถไปซื้อได้แนะนำให้ไปซื้อช่วงประมาณ5ทุ่มไม่เกิน5ทุ่มครึ่งนะครับ เพราะว่ารถจะเข้าช่วงนั้นไม่เกินเที่ยงคืนครับ แต่ถ้าใครจะไปซื้อหน้าเคาน์เตอร์แนะนำให้เช็คที่นั่งว่างผ่านเว็บได้ก่อนเลยนะครับ ว่ามีที่นั่งว่างหรือเปล่านะครับ ถึงจะไปซื้อหน้าเคาน์เตอร์เนาะแต่ถ้าเอาชัวร์ๆเลยแนะนำให้จองผ่านเว็บหรือโทร 1490 ครับ วันที่ผมเดินทางรถจะออกจากกรุงเทพ2ทุ่มนะครับ มาถึงที่โคราชเนี่ยประมาณเที่ยงคืนนิดๆครับ จากนั้นรถก็จะให้คนลงเพื่อเอาตั๋วเนี่ยไปแลกคูปองส่วนลด 30 บาทเพื่อทานข้าวในศูนย์อาหารนะครับ ตอนนี้เข้ามานั่งในศูนย์อาหารแล้วนะครับ เมื่อกี้ไปแลกคูปองมานะครับ ก็คือตัวโดยสารน่ะจะสามารถไปแลกเป็นคูปองส่วนลด 30 บาทได้นำมาใช้ในศูนย์อาหารบขส.โคราชนะครับ แล้วก็ในเนี้ยก็คือใช้เป็นส่วนลดได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นมินิมาร์ทหรือร้านค้าต่างๆ ก็สามารถใช้ได้ อันนี้ไปแลกมาแล้ว
30 บาทนะคะ
30 บาท มูลค่า 30 บาท
น้ำส้มหนึ่ง
ใช่ นี่จะบอกว่าผมอะเป็นคนโคราชนะ แต่ไม่ได้เข้ามาบขส.นี่แบบนานมากเลยรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งการเดินทางที่ตื่นเต้นนะ นี่ในที่สุดรถของเราก็มาแล้วนะครับ กรุงเทพนครหลวงเวียงจันทน์คือรถอะมันจะเป็นรถ2ชั้นนะครับ จะมีชั้นบนกับชั้นล่าง ชั้นล่างอาจจะมีประมาณ6ที่ครับ เราจองชั้นล่างไว้เพราะว่าข้างล่างมันจะไม่ส่าย
โอเค
ไม่โคลงเคลง ก็จะ
หลับสบายตลอดทาง
น่า หลับสบายหรือเปล่าเดี๋ยวไปดู
<laughs>
<laughs> แต่รถอันนี้ไม่เต็มนะครับ ทุกคนเหมือนจะว่างประมาณเกือบๆ10ที่เลยไป
โอเคค่ะตามก็บอก
อันนี้เขาขึ้นรถมาแล้วเขามีอะไรบ้างให้บ้างนะ
ใช่ขึ้นรถมาแล้ว ก็ในถุงนี้นะคะ เป็น จะมีน้ำผลไม้
ของว่าง
แล้วก็
ขนมปังปะ
มีขนมคุกกี้ มีผ้าเย็น แล้วก็มีน้ำคนละ1ขวดค่ะ
มีผ้าห่มด้วย
มีผ้าห่มแล้วเบาะใหญ่อยู่นะ
นี่ซื้อน้ำเปล่ามาทำไมวะ
ก็คิดว่าไม่มีไง
เขามีให้แล้ว
เพราะว่าเขา บัตรไอตั๋วรถเราสามารถแลกได้30 บาท
แลกเลย
ใช่ก็เลยคิดว่าจะไม่มีที่มีให้
นี่คือรถมันก็จะเป็น2ชั้นนะครับ เราอยู่ชั้นล่าง ห้องน้ำก็จะอยู่ข้างหลังนี้ แล้วก็สามารถเดินไปข้างบนได้ คาดว่าตอนนี้คาดว่ารถน่าจะออกประมาณ 1:00 นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางกันครับ พอรถออกจากบขส.โคราชนะครับ ก็จะไม่ได้จอดที่ไหนเลยครับ วิ่งตรงอีกยาวๆเลยจนถึงประมาณ 6 โมงเช้านะครับ ก็จะไปจอดที่ปั๊มน้ำมันในจังหวัดอุดรนะครับ ก็จะให้ผู้โดยสารเนี่ยลงมาล้างหน้าล้างตาเข้าห้องน้ำนะครับ เช้าแล้วครับทุกคน รถก็จะมาจอดให้เข้าห้องน้ำอีกทีที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อไปที่หนองคาย แล้วก็ตรงด่านข้ามแดนเลยครับ ตอนนี้มาถึงด่านพรมแดนมิตรภาพไทยลาวแล้วครับ ก็เมื่อกี้รถบอกว่า เราจะขึ้นรถคันเดิมเลย จะไม่เปลี่ยนคันนะครับ คือผ่านตม.ไปแล้ว ก็ไปรอขึ้นรถคันเดิม ไม่ต้องไปซื้อตั๋วข้ามแดน 35 บาทใหม่ ก็ใช้คันเดิมได้เลย เดี๋ยวเราจะไปต่อแถวผ่านตม.กัน ผ่านตม.ไทยเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราเดินไปขึ้นรถกัน พนักงานรถเลิศนะคือแบบ
น่ารักอยู่
ผู้สื่อสารภาษาอังกฤษได้ด้วยนะครับเพราะว่าที่มาก็คือ
บอก มีคนจีน
ต่างชาติก็เยอะเหมือนกันนะ
มีคนจีนด้วยแล้วก็มีต่างชาติ ก็จะแบบ
คนเกือบเต็มอยู่นะ ว่าไปตอนแรกนึกว่าจะไม่มีคน ก็หลังจากผ่านตม.ลาวมาเมื่อกี้เขาก็จะมีพี่คนแบบใส่เสื้อสีส้มให้แบบคอยแลกเงินขายซิมอะไรอย่างงี้เนาะเรทตอนนี้ก็ 650,000
650,000
เยอะอยู่นะ
เยอะไปแล้ว
<laughs> เยอะอยู่นะ
ล้ำหน้ามาก
ตอนนั้นเราได้ 500,000 เนาะ
500,000
ตอนนั้น 1,000 ได้ 500,000 ตอนนี้ได้ 1,000 ได้ 650,000 ก็ค่อนข้างเยอะ ก็เลยแลกไว้ 2,000 เมื่อกี้เพราะว่า เราจะอยู่นี่1วัน
คืน
1วัน1คืน แล้วก็อาจจะมีไปเที่ยวกันด้วยก็เลยโอเค เดี๋ยวแลกไว้เผื่อ นี่แล้วรถของเราก็จอดไว้ตรงนี้ จอดรอเลย เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นรถคันเดิมครับ ตอนนี้ก็ผ่านตม.ลาวเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน คือเดี๋ยวมาพูดเรื่องตม.นิดนึง เมื่อกี้ตม.เขาเก็บเงินเราคนละ 20 บาทนะครับ แล้วก็เมื่อกี้มีพี่คนรถมาเดินตรวจตาแต้มให้ คือเขามาช่วยเช็คของทุกคนบนรถเลย เพราะว่าบางทีตม.บางด่านอาจจะตุกติก หรืออาจจะลืมแต้มให้เราอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่ได้แต้มขาเข้า แล้วขาออกอ่ะเขาตรวจเจอก็จะโดนปรับ 5,000 นะครับ ดังนั้นเวลาผ่านตม.ลาวต้องเช็คด้วยว่าเขาแต้มให้เราหรือยังเนาะ แต่ที่นี่ก็เก็บน้อยนะ เก็บ 20 บาทเอง ด่านอื่นที่เราไปมาเก็บ 100 นะครับ ก็เดี๋ยวจะนั่งรถเข้าตัวเมืองแล้วจากนี้ไปตัวเมืองเวียงจันทน์ก็ไม่ไกลครับ ใกล้ๆ ไป ตอนนี้เรามาถึงที่บขส.ตลาดเช้าเวียงจันทน์แล้วนะครับ นี่รถก็จะมานี่ พอลงรถปุ๊บอะก็จะมีคนแบบมาถามเราเต็มเลยนะว่าแบบเหมารถต่อหรือเปล่า ตอนนี้อาจจะวุ่นวายนิดนึงสถานการณ์นะตรงนี้ คือไอ้ตรงสำหรับใครที่มาแล้วจะต่อรถเลยอ่ะ ต่อรถไฟมันไม่ได้มีตลอดทั้งวันนะ มันจะมีเป็นรอบตามรอบรถไฟอะไรเงี้ย เอ้ยมันจะมี6 โมงก็ 11 โมงใช่แล้วก็บ่าย 2ตรงนี้พามาดูจุดซื้อตั๋วสำหรับกลับไทยนะครับ กลับไทยก็จะมีตรงนี้จะมีรถบัสไปทั้งอุดรทั้งหนองคายนะ คือเหมือนรอบรถอุดรน่ะจะเยอะกว่าหนองคายนะครับ ตรงนี้ก็มาได้ ส่วนใครจะซื้อตั๋วกลับกรุงเทพเลยอ่ะแนะนำว่าซื้อผ่านเว็บได้เลยนะครับ ซื้อและจ่ายเงินในเว็บได้เลยเว็บของบขส.นะครับ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเรียกรถไปที่ที่พักกัน เพราะว่าที่พักเราห่างจากที่นี่ไม่ไกล ตอนนี้เรามาอยู่ที่พักกันแล้วแต่ยังเช็คอินไม่ได้เพราะว่าเรามาตอนเช้านะครับ เมื่อกี้ก็เลยเช่ารถมอเตอร์ไซค์ไปเนาะ
ใช่ค่ะ
เช่ารถมอเตอร์ไซค์ไป150,000
150,000ประมาณ 200กว่าบาท
150,000 กีบ200กว่าบาทเพราะว่าเราจะเต็มวันเลยคือถ้าใครมีเวลาเที่ยวเช่ารถสะดวกกว่า ดีกว่าไปเหมาไปรายรอบเหมาไปรายรอบแพงนะจะบอก
ไปมอไซค์
เดี๋ยวใช่แล้วก็ฝากกระเป๋าไว้เดี๋ยวเราจะออกไปหาข้าวกินครับตอนนี้ก็ประมาณ9 โมง ตอนนี้ก็มาหาข้าวกิน ตอนเช้า ก็คือมาตรงตลาดเช้าเนาะเมื่อกี้ตอนไปโรงแรมอะสังเกตว่ามีร้านก็เลยขับมากินตรงนี้น่ากินอยู่รสชาติก็โอเคนะ แล้วเสร็จจากนี้ก็จะไป หาร้านคาเฟ่นั่งเนาะระหว่างรอเช็คอินโรงแรม ตอนนี้เรามาแวะคาเฟ่ร้านข้าวจี่
ข้าวจี่คาเฟ่
แต่เป็นคาเฟ่นะคือเขาจะมีเมนูที่เป็นข้าวจี่อะเยอะมากข้าวจี่ของที่นี่มันจะเป็นขนมปัง
ขนมปังเวียดนามเหรอ
คล้ายๆขนมปังเวียดนามแล้วก็มีไส้อะ
ขนมปังแข็งๆอ่ะ
ถ้าเวียดนามจะคล้ายๆบันหมี่ แต่เนี้ยก็จะเป็นข้าวจี่ของเขาเนี่ยรอบที่แล้วเราไปกินที่สวรรณเขตอร่อยดีเนาะ
ใช่อร่อย
แต่เมื่อกี้เราเพิ่งกินข้าวมาเราก็เลยสั่งแค่เค้กแล้วก็เครื่องดื่ม
เค้ก
ร้านบรรยากาศโอเคเลยทุกคน อันนี้ คนนี้หามาจากในเน็ตก็คือจิ้มจิ้มในเน็ตแล้วเพราะว่าเวียงจันทน์คาเฟ่เยอะมาก รอบที่แล้วเราก็ไปดังๆหลายที่มาเนาะเราก็เลยรอบนี้ก็เลยแบบลองร้านใหม่บ้าง
ใช่
โอเคเลยกินกัน
บรรยากาศดีค่ะ
บรรยากาศดีห้องแอร์นั่งกว้างขวาง
น่าถ่ายรูป
ตอนนี้ตอนเย็นแล้วครับทุกคนเรามาเดินเล่นที่ประตูไซนะ ประตูไซเวียงจันทน์เป็นแลนด์มาร์คของเวียงจันทน์
ประตูใส่
หรือแลนด์มาร์คของสปป.ลาวเลยก็ว่าได้แต่จะบอกว่าตอนนี้ที่มา มันเปลี่ยนไปอ่ะทุกคน
ต้นไม้หายหมดเลย
คือตอนนี้มันโล่งมากเลยอ่ะ มันโล่งแบบโล่งเลยอ่ะต้นไม้ใหญ่ๆหายหมดเลยเขาน่าจะปรับภูมิทัศน์แต่รู้สึกว่าแบบเดิมสวยกว่าเนาะ
ชอบแบบเดิม
ชอบแบบเดิมมากกว่า
แต่เขาอาจจะให้แบบเห็นเป็นไฟแล้วก็เป็นสวนสาธารณะมาก
แต่อันนี้คือมันโล่งมากเลยแต่ตอนเย็นอาจจะเปิดไฟสวยก็ได้ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันอีกฝั่งหนึ่งแต่วันนี้ทุกคนฝนแอบเหมือนฝนกำลังจะตกอ่ะฟ้าก็เลยไม่สวยปกติแสงเย็นมันจะค่อนข้างสวยนะครับ มาได้แป๊บเดียวตอนนี้ฝนก็ได้โปรยลงเลยครับทุกคน เดี๋ยวก็ว่าเมื่อกี้โอเคได้รูปแล้ว แต่เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินเนาะ
ใช่หาอะไรทาน
หาอะไรกินกำลังคิดว่าจะไปตรงตลาด มันชื่อตลาดเลยนะ
สีหอม
ตลาดสีหอมก็จะเป็นอารมณ์ตลาดไนท์กลางคืน
ใช่
มีร้านแหนมเนืองอร่อยราคาถูกอยู่ตรงนั้น
ใช่
แล้วก็เมื่อกี้มีน้องคนลาวแนะนำร้านอาหารมา อร่อยเหมือนกันแต่ ร้านอะไรขอบใจเด้ออะไรสักอย่าง
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อร้านขอบใจเด้อเหมือนว่าเป็นร้านอาหารแนวร้านอาหารเลยอ่ะเออแต่เรากำลังคิดว่าเราจะไปตรงไหนดี เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปตรงไหน เช้าต่อมาเราก็เรียกรถให้ไปส่งที่สถานีรถไฟลาวจีนประจำนครหลวงเวียงจันทน์นะครับเพื่อที่จะเดินทางต่อจากเวียงจันทน์ไปที่คุนหมิงประเทศจีนครับเพราะว่ามีรถไฟตรงยาวจากเวียงจันทน์ไปที่คุนหมิงเลยนะครับ การเดินทางจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามกันได้ในคลิปหน้าเลยนะครับ